อะไรอ่ะ
นี่ไง โอ้ได้กลิ่นด้วยเนี่ยพี่ฝนได้กลิ่นเปล่า
กลิ่นเออใช่เออ
กลิ่นกลิ่นศพอ่ะนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยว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 ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
นี่ไง นี่ room
เดี๋ยวพี่เออพูด อะไรไม่ถูกแล้วเดี๋ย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 วอย่าอย่า
room room สิบสาม room สิบสาม
ใจเย็นๆทุกคน
ห้องหมายเลขสิบสามทุกคน สวัสดีครับท่านผู้ชม
ฮะ สวัสดีค่ะพี่เอก
วันนี้
พา
<laughs> วันนี้
พาเรามาทำอะไร
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนนะครับเข้ามาอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า The Asylum นะครับที่แปลว่า
โรงพยาบาลร้าง
โอ้
มาแล้ว
โอ้น้ำชาเข้ามาก่อนเราอีก
มาแล้ว
ดีจ้า
มาแล้วทุกคน เอาล่ะวันนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญนะแน่นอนว่าโอ้โห พี่เอกดูแมปดิสุดยอดอะ
ดูมันน่ากลัวดูวังเวงอย่างเนาะ
น่ากลัวมาก อันนี้น่าจะเป็นสถานที่ร้างนะ
โอ
อย่างที่เขาบอกอะมันเป็นโรงพยาบาลร้างใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอกเดี๋ยวดูรอบๆสวนก่อนดีกว่าพี่ฝนยังไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
้ ใช่
มันน่ากลัวมากเอ้าเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ทักทายเพื่อน
หยองหยอง
โห มากันหลายคนมากเลยอ่ะออโต้น้ำชาต้นกล้าแล้วก็น้ำขาประจำของเรา
นี่มีบูเนี่ยน้องบู
นี่ ใช่ เอ็น เค ใช่ไหมโอเค อีโยก็มาสุดยอดมากยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะเอาล่ะ โอ้โหทางนี้อะไรเนี่ยนี่เราเดินผ่านดงหนามกันมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เอกดูสิ
นั่นน่ะดิ
มันน่ากลัวมากพี่เหวินจะเข้าไปดีเหรอ มาแล้วนะจอร์จกล้าๆหน่อยแกเกาะหลังฉันอยู่อ่ะแกจะคิดอะไรมากหมาก็จอร์จจอร์จกลัวนี่นะเออน่าเออน่าเข้าไปพร้อมกันหลายๆคนนั่นแหละมาเร็วพี่เอกเคลียร์กับจอร์จละ
ไปเลยไปเลยใครนำอ่ะใครนำ
<laughs> พี่เอกไง <laughs> เอาล่ะพี่เอกดูนี่สิเราเข้ามาในลิฟต์แล้วอะแล้วทำไมเพื่อนๆเราเข้าไปไม่ได้อะ
เหมือนจะจำกัดพื้นที่แล้วก็น้ำหนักในการเข้านะ
โอ้โหอย่างนี้เราก็แย่ดิเพื่อนเข้ามาไม่ได้โอ้โหพี่ฝนจอร์จบอกแล้วว่าไม่ให้เข้ามาไม่ให้เข้ามาก็ไม่เชื่อดูเพื่อนสิเพื่อนเพื่อนเออเอาเอาเอาเราออกไปได้ไหมพวกนายเข้ามาแทนเราโถ่จอร์จเอ้ยขี้กลัวไม่ได้
พี่เอกว่าไม่ไม่น่ารอด
คือ พี่ฝน หนูไม่น่าเข้ามาเลยค่ะนั่นเสียงใครอะน้ำชาเอง <laughs> เฮ้ยเสียงอะไรดูก่อนพี่เอก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่เอกว่าฉายไฟกันดีกว่า
ทำไมพี่ฝนมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ฉายไฟดิ
ฉายไฟเหรออ๋อเรามีไฟฉายเหรอ
ใช่ ใช่
โอ้โอเคโอเค
ถึงแล้ว
อุ้ยทำไมโอ้โหไม่กล้าออก
มืดมาก
มืดมืดมืดอย่างมืดเลยอะเฮ้ยพี่เอกอะไรอะที่พื้นอะ
เขามีป้ายบอกอ่ะเขาบอกว่าข้อมูลเบื้องหลังเขาบอกว่าคนชื่อโจนาเนี่ยเป็น
เฮ้ยอะไรอะ
ประชาชนอยู่ที่ ยู เค นะเขาบอกว่า อ๋อ
เขาหายไปหรอ
เขาหายไปหลังสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะอ้าว
เฮ้ยมันนานเกินไปหรือเปล่าเอาเดี๋ยวก่อนยังดูไม่จบ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็หายไปในห้องที่ชื่อว่าห้องหมายเลขสิบสาม
เออห้องหมายเลขสิบสาม
วันที่ยี่สิบสี่เดือนหกปีหนึ่งเก้าเก้าหก
นี่มันนานมากแล้วนะเนี่ย
เออหลังจากที่ หายไปอ่ะก็คือเหมือนเข้าไปในห้องอะไรห้องล้างล้างห้องซักล้าง เออห้องซักล้างนั่นเองแล้วก็ มีบางคนบอกว่าไปเจอเธออ่ะ
ตายแล้วอ่ะ
เออตายในห้องซักล้างนั่นแหละ
โอ้โหตายเป็นศพแต่ว่าเธอหายไปอ่ะในห้องหมายเลขสิบสามด้วยนะ
เออแต่ว่า เออ
โอ้โห
แล้วประตูมันโดนล็อกอยู่ไง
โอ้ ใช่แล้วเราจะหายไปได้ยังไงอ่ะแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าไอ้รูปเนี้ยเป็นรูปรูปของเธองั้นเหรอ
เออ ใช่เป็นรูปใบสุดท้าย
โอ้หน้าตาเธอยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยนะเธอไม่น่าเป็นคนแบบ
อ่ะ
เครียดอะไรมากมายนะ
ไปตามหาโจนาเราต้องไปตามหาโจนากันใช่ไหม
โอเคเราไปตามหาโจนาใช่ไหม
เออ
แล้วแล้วเราจะต้องไปตามหาโจนาทำไมอ่ะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่เราต้องไปตามหาโจนาแหละ
โอเคโอเค
มาตามมาพี่เอกว่ามันค่อนข้างมืดนะเนี่ย
มืดดิเราต้องเกาะกลุ่มกันไปอ่ะ
ทำไมไฟฉายมัน
มันกระพริบกระพริบกระพริบเดี๋ยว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  โอเค โอเคโอเคโอเคในนี้มันมืดมากแล้วเราก็มีไฟฉายเพียงแค่กระบอกเดียวด้วย
เออ
ถ่านมันจะหมดไหมอ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้มันไม่เห็นมีขึ้นเตือนอะไรเลยอ่ะ
มีประตูประตูอะไรด้วยนะโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ประตูเปิดได้ด้วยพี่เอก
ไหนอะ
พี่เอกมานี่เรา
ประตูอะไร
มีอ๋อนี่ไงสวิตช์
ไปดิ
สวิตช์อ่ะเออเปิดแล้วโอเค
เออ อะไรอะอ๋อ generator เครื่องปั่นไฟ
ใช่ใช่ใช่ โอเคโอเคโอเคเราเปิดได้แล้ว ประตูนี้เปิดได้เปล่า
มันไอ้นั่นไม่ได้อะ เฮ้ยนี่ไงประตูเปิดได้แล้ว
นี่ไงประตูเปิดได้ โอเค
โหเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่เอก
เฮ้ย อะไร
พี่ฝนไฟฉายหล่น
ไม่ใช่แล้วอันนี้หล่นลงมาเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไอภาพนี่มันหล่นเลยพี่ฝนตกใจไงไฟฉายหลุดมือ
มันคือภาพภาพอะไรอะ
ไม่รู้เป็นภาพวิวทิวทัศน์อะไรสักอย่างเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมืด เอ้ยมืดมืด
น้ำชา
มืด
น้ำชาอยู่ไหนโอเคน้ำชายังอยู่
มืด มืด
พี่เอกอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มืด โอ้ตกใจหมดเลย
เดี๋ยวตรงนี้มันมีอะไรอ่ะมีตู้อีกแล้วอ่ะ
เพียกเจอบันได
โอเคน้ำชาอยู่ไหนตามมาเร็วพี่ฝน รอหนูด้วย
มามามา
โอเคน้ำชาตามหลังพี่มานะ
เพียกอยากจะบอกว่าโหทำไมห้องนี้มันกว้างจังเลยเอ้ยมีอะไรแดงๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
อย่ากลัวอย่ากลัว เฮ้ยอะไร generator ไง
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปทางนี้ได้เปล่า
พี่เจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดยังเปิดยังโอเคเปิดแล้วฮะ
เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ตกลงต้องเปิดหลายจุดเลยเหรอเฮ้ย
ใช่ต้องเปิดหลายจุดอะไรหรอ
มือ
มืออะไร
มือ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เปื้อนสีนี่ไงเปื้อนสนิมนี่ไง
ไม่ใช่สนิมเลือดแล้วเนี่ย
เฮ้ยสนิมคิดในทางที่ดีพี่เอกพี่ฝนอย่านำหน้าดิอย่านำหน้ารอพี่เอกก่อนนี่ไงไฟติดแล้ว
อืม
แสดงว่าประตูตรงที่มันปิดอยู่อะเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเสียงอะไรอะ พี่เอกมายัง
มาแล้ว
นี่นี่ประตูตรงที่มันปิดอยู่อะมันน่าจะเปิดได้แล้วนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่มันน่าจะเปิดได้แล้วนี่ไง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแอร์ตกใจแอร์อ๋อนี่ห้องน้ำ
นี่ไง เดี๋ยวน้ำชาไปไหน
เดี๋ยว
น้ำชาหาย
เอาพี่เอกเปิด generator แล้ว แล้วน้ำชาไปไหนอะ
พี่เอกน้ำชาหาย
เอาไปดูน้ำชาเร็ว
น้ำชาหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวน้ำชา นี่นี่น้ำชา
น้ำชา
น้ำชาอยู่นี่
น้ำชาอ๋อ
เฮ้ย
ตรงนี้มันเป็นจุดมืดไง น้ำชาไม่กล้ามาแน่เลย
น้ำชาอยู่ไหนน้ำชาน้ำชาตามพี่มาเร็ว
โหแล้วบอกให้รอแล้วเดินไปคนเดียว
นี่ไง มาเร็วเปิดได้ เปิดได้แล้ว
น้ำชา โอ้โห
น้ำชามาเร็ว
เดินมาน่ากลัว <laughs> ค่อยๆสโลว์
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมันมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนไม่มีอะไร
มีใต้บันไดธรรมดา
เฮ้ยไฟติดอ่ะ
<coughs> เฮ้ย มีรอยเลือดอีกแล้ว
เออน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
น้ำชากำลังขึ้นมา
อาจจะเป็นรอยสนิมก็ได้พี่เอกใจเย็น
อืม สนิม ใครจะเอามือไปจับสนิมแล้วก็แปะ
นี่ไงราวบันไดเนี่ยมีสนิมเยอะแยะ
มีทั้งซ้ายทั้งขวา ถ้าขวาก็จะเปิดประตูนี้
โอเค เดี๋ยวไปขวาก่อนแล้วกัน
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้โอเคทางบังคับ
เอาน้ำชาค่อยๆ slow motion ขึ้นมา
เฮ้ยมีเตียงอ่ะ
เอาอย่าบังดิกลัว
มีเตียงอ่ะ
หลบ มีทรานซิสเตอร์โอ้
เอ้ ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าว
อ้าวโถน้ำชา
ตกใจหมดเลย
น้ำชากระโดดมานี่เอง โอเคใจเย็น มีทรานซิสเตอร์ใช่ไหมมี มีเตียงนอนเฮ้ยนี่อะไรอ่ะพี่เอก
ไหนอ่ะ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้นึกว่าเป็นกระดาษข้อความไม่ใช่ถังน้ำมัน
พี่เอกเจอ
เอกอยู่ไหนตรงนี้มีประตู
เจอมืออีกแล้ว
ตรงนี้มี น่าจะเป็นเหมือนกับ เป็นเตียงพักผู้ป่วยนะพี่เอก
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นที่พักผู้ป่วยอ่ะแล้วก็เหมือนกับ น่าจะเป็นท่ออะไรสักอย่างเดี๋ยวเข้าประตูนี้ดิเฮ้ยเฮ้ยมีเครื่องปั่นไฟข้างในพี่เอก
ให้พี่เอกเข้าไปเหรอ
เออพี่เอกเข้ามาเลย
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เหมือนโครงกระดูกเลยอ่ะ
เฮ้ยน้ำชาไปไหนแล้ว
เอาแล้วน้ำชาหายไปไหนอ่ะ
น้ำชาติดอยู่ตรงนั้นเฮ้ยอะไรออกไปอ่ะเมื่อกี้
น้ำชา
พี่เอกตรงนี้มันมีประตูอีกอ่ะ
ไหน
มาเร็วเข้ามาเร็วในห้องน้ำเนี่ย
เราเปิด generator ยัง
generator อะไรล่ะไอตัวเมื่อกี้ไงแดงๆอ่ะ
อ้าว เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่แดงๆ คือไอ้ตัวหน้าเหรอ
เออไอตัวนั้นแหละ
อุ๊ย
อะไรอ่ะท่อเหรอ
ช่องแอร์
เข้าดิ
ไป
โอ้โห
จอร์จไม่ค่อยมีบทนะช่วงนี้
จอร์จหลับตาอยู่อ่ะพี่เอกพี่เอกอย่าทักจอร์จได้ไหม เฮ้ยจอร์จ จอร์จหายใจไม่ทันโอ้ยจอร์จใจเย็นๆนะแกอย่าเพิ่งอ้วกตอนนี้นะ
เฮ้ยหล่น
เฮ้ยลงมาแล้วเหรอน้ำชา
เฮ้ยพี่เอกหล่นลงมา
ลงมาแล้วเหรอทางนี้เร็วเพื่อน
พี่เอกหล่นลงมาเดี๋ยวพี่เอกรอ
รอด้วย ฮึบ
โหดูข้างนอก แหม่
เราออกไปตรงนี้เลยได้ไหมอะ
ไม่น่าจะดีนะ มีทางขวา
นี่อะไรอะทางขวาเหรอทางขวาเป็นแค่
กระตรงไป
กระจกธรรมดา
น้ำชาน้ำชา slow motion มากเลยน้ำชา
เฮ้ยเสียงอะไรอะพี่เอกพี่เอกเสียงอะไร
เฮ้ย เสียงใครวิ่งอะ อะไรอะ
อะไรก็ไม่รู้อะพี่เอก
เขาวิ่งอยู่ข้างบนหัวแล้วว่ะ
เฮ้ยไฟดับ เปิดได้เอ้ยเข้าไปแล้วมันมืดเลยอะ เดี๋ยวก่อน
มามามาพี่เอก
พี่เอกใจเย็นพี่เอกใจเย็นเอ้าเดี๋ยว ขึ้นอีกแล้วเหรอ
ใช่น่าจะเป็นปีกอีกฝั่งหนึ่งที่เราหล่นลงมาเนี่ย เราต้องขึ้นกลับไปฝั่งที่มันล็อกไง
ฝั่งที่ล็อกก็เหรอเออใช่ใช่ใช่ประตูฝั่งที่ล็อกอยู่อีกฟากหนึ่งใช่ไหมน่าจะไปเปิดประตูตรงนั้นแหละ
ใช่ป่ะมันมีประตูล็อกอยู่อันนึง ไม่ใช่แล้วขึ้นชั้นสามเออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรแดงๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอรอรอเพื่อนก่อน
รอรอเพื่อนกันเพื่อนไม่ขึ้นน่ะ
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เพื่อนมานี่เร็ว
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนมานี่เร็วเพื่อนมาพินิจพิจารณาก่อนหน่อย ไอ้ตัวนี้มันอะไร
เดี๋ยว พาน้ำชาไปส่องดูก่อนดิ
น้ำชามานี่เร็ว
ชาน้ำชา
พี่ฝนขาพี่เอกขา หนูกลัวเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ Lady First ไปน้ำชา
ไปพี่เอกไปก่อน
นำเลยน้ำชา น้ำชานำขึ้นไปเลย
พี่ฝนขา
<laughs> หันกลับมาส่องด้วย ยังไงอ่ะ
เฮ้ยไม่มีอ่ะ
เอ้าไม่มีอ่ะเฮ้ยมีรอยเลือดด้วย
เฮ้ย โอ้โห มันมีประจำเดือนหรือ
เดี๋ยว ขนาดนั้นเลย เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไรมันโผล่ใส่หน้ามาเมื่อกี้
จริงเหรอ
จริงนี่ไง แล้วก็มีเลือดอยู่ด้วย
จริงเหรอเมื่อกี้พี่ฝนหันไปมองน้ำชา
โหดูดิ เลือดเป็นทางเลยฮะ
เลือดเป็นทางเลยเหรอ
เออ เนี่ยมาถึงนี่เลยดิ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
นี่ไงนี่ไงมือนี่ไง
อะไรอะ
นี่ไง โอ้ได้กลิ่นด้วยเนี่ยพี่ฝนได้กลิ่นเปล่า
กลิ่นเออใช่เออ
กลิ่นกลิ่นศพอ่ะนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยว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 ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
นี่ไง นี่ room
เดี๋ยวพี่เออพูดอะไร ไม่ถูกแล้วเดี๋ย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 วอย่าอย่า
room room สิบสาม room สิบสาม
ใจเย็นๆทุกคน
ห้องหมายเลขสิบสามทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนห้องหมายเลขสิบสามนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาดูทางนี้ก่อนสิบสามสิบสี่เฮ้ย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 
โอ้โหนี่
โอ้ตกใจ
ทุกทุกอย่างมันนำมาห้องนี้แล้วเนี่ยเพียกเปิดนะ
ไม่ พี่ฝนไม่กล้า
เฮ้ย
พี่ฝนอย่าอย่าอย่าเปิดเลยอย่าเปิดเฮ้ยมันเปิดไม่ได้สงสัยเราต้องไปหากุญแจจากห้องอื่นนี่ไง
เปิดไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยห้องห้องข้างๆเปิดได้นะ
นี่ไงนี่ไง นี่อะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไง generator โอเคเปิดแล้ว
ชักโครก โอ้มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอะ
ตกใจ
ตกใจกันเอง เสียงอะไรอีกแล้วอะ
โอเค
ห้องหมายเลขสิบสี่เข้าได้
เข้าได้เหรอ
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงลม
เสียงเสียงมันอึงอึงอื้อคึงอึงอึงคึงเหลือเกิน
ไม่ไม่ไม่เสียงลมเสียงลมเสียงลมพี่เอก เสียงลมไม่มีอะไรนะ
ทำไมทำเสียงงั้นนะ
กลัว <laughs> กลัวกลัวใจกลัวอะไรวิ่งมาไม่มีเข้าไม่ได้โอเค
เข้าไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงดี
เหลือห้องเดียว เหลือห้องเดียวละ
เราเปิด generator แล้วจะจะเปิดห้องสิบสามได้เหรอ
น่าจะเปิดได้นะ
โหดูน้ำชา
เปิดไม่ได้อ่ะ
ในนี้มีอะไรอีกไหมล่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปดูให้
นี่หมายเลขสิบพี่เอก
ไหน
นี่ไงเปิดได้ หมายเลขสิบ มีทีวีมี generator โอเคพี่ฝนเปิดละ
เฮ้ยข้างล่างนี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 ทีวีนี่เปิดได้ไหม
มีกระเป๋าด้วย
กระเป๋าใครอ่ะ
กระเป๋าล็อกรหัสด้วยดูดิ อ๋อไม่ใช่กระเป๋า
เฮ้ยไม่ใช่มันเป็นเครื่องเล่นเกม
นี่มันเครื่อง Xbox
เออเครื่องเล่นเกมอ่ะเพราะว่ามันมีเออโอเคเกมอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยเกมอะไรไม่รู้
<laughs> ใช่ไหมเครื่อง Xbox นี่เปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้ว เปิดได้ไหม ล็อกยังล็อก
ล็อกยังเหลือประตูนึงอ่ะ
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรอ่ะพี่เอก
เฮ้ยได้แล้วประตูสุดท้ายได้แล้วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ทุกคน ทางนี้
ทางไหน
นี่
นี่หรอ
เปิดแล้วพี่เอกเปิดแล้วพี่ฝนเข้า
ทำไมต้องให้พี่ฝนเข้าอ่ะ
ก็พี่ฝนเอาจอร์จมาด้วยไง
จอร์จหลับตาอยู่พี่เอกจอร์จกลัว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันเลื่อนเองอะ
อะไรอะ อะไรอะ
นี่ไงรถเข็นมันเลื่อนเอง
รถเข็นเลื่อนเหรอเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเจอท่อระบายน้ำ
เฮ้ยมีเลือดด้วยอะ
พี่ฝนเจอท่อทางชั้น
มันท่อที่ไหนอะ
ทางเดินลงไปชั้นล่างใต้ดิน
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าประตูชั้นใต้ดิน
โอเคทุกคนมายัง
มาแล้วน้ำชามาแล้ว
เอาทุกคนมาสิมาเร็วๆเข้า
น้ำชามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกส่องน้ำชาไว้ก่อน
เฮ้ยเรามาอยู่ข้างใต้นี้แล้วอ่ะเป็นเหมือนกับท่อระบายน้ำนั่นแหละถูกแล้ว
นี่เราลงมาใต้โรงพยาบาลแล้วนะ
เราจะลงไปทำไมอ่ะ นี่เราล่าท้าผีกันอยู่นี่
ไม่รู้ ทางนี้ไปไม่ได้เราต้องไปทางนี้
เร็ว
อุ้ย
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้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 สะดุดสะดุดสะดุด
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยอะไร
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยมันมีสี่อันใช่เหรอ
เอ้ ย เอ้ยเออ โอเค
เปิดให้หมดดิ
เปิดได้หมดเปิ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 ด
ต้องเปิดคนละอันเปล่า
เปิดแล้วพี่เหมือนเปิดแล้วเพื่อนเร็ว
เอ้ามันทำไมมันมีสามอันนะ
น่าจะต้องเปิดคนละอันเปล่า
เอ้าเปิด ไม่เห็นเปิดเลย
ติดแค่อันเดียวอ่ะ
แสดงว่าต้องเปิดให้ครบตรงนี้ถึงจะติดสามอันเปล่า
น่าจะใช่นะ
แล้วเราไปทางไหนได้ล่ะ
พี่ฝนก็ไม่รู้อ่ะกลับทางเก่าเปล่า
ก็ต้องกลับทางเดิมใช่ไหม
น่าจะไปเปิดประตูห้องนั้นได้แล้วเปล่าพี่เอก
พี่เอกอยากจะบอกเหลือเกินว่า
ว่า
พี่เอกกลัว
กลัว
กลัวน้ำชามากกว่ากลัวผีเกินเฮ้ย
เฮ้ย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 เสียงอะไร
เอ้ย เอ้ยเอ้ยตัวอะไรวิ่งตามพี่ฝนมาดำๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เหรอ
เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้
เอ้ยอย่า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 
วิ่งตามลงมาน่ะ
เหรอ พี่ฝนหันหลังกลับมาดูเพื่อนดีนะโชคดีที่หันหลังกลับมาไม่งั้นกลัวตายเลย โอเค
เสียงมันตึกตักตึกตัก ช้าน้ำชามาเร็ว
ตรงนี้มันเปิดอะไรได้ไหมอ่ะ เปิดไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเพียกรอน้ำชาขึ้นมาก่อนน้ำชา น้ำชาน่าจะ ก้าวขาไม่ค่อยออกตอนนี้ ดูดิ
โอเคกระดึกกระดึกกระดึกขึ้นมาแล้ว มาเร็วพี่เอก
เอาไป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  นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยห้องหมายเลขสิบสี่ใช่ไหมเราเปิดแล้วสิบเอ็ดเปิดแล้วสิบสามเนี่ยเหลือสิบสามอย่างเดียว พี่เอกมาเร็ว
มาแล้ว
ล็อก
ล็อกอยู่
ใช่ยังล็อกอยู่
หมดแล้วยังเนี่ย แล้วมันมีรูมอีกรูมหนึ่งป่ะทางนู้นน่ะนี่ยังมีบันไดขึ้นนี่ไง
เออใช่มีบันไดขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวไปรับน้ำชามาก่อน พี่ฝนก็ขยันเดินจังปล่อยน้องทิ้งไว้ข้างหลังแล้วน่ะ
พี่พี่ฝนรอรอน้ำชาด้วยโอเคน้ำชาตามมานะเดี๋ยวพี่ฝนแบบไปเดินดูข้างบนก่อนก็แล้วกัน
พี่เอกเจอรูมยี่สิบเอ็ด
เปิดได้ไหม
เปิดได้
เฮ้ยมันมีชั้นต่อไปอีกนะเฮ้ย
เฮ้ย เอาน้ำชาโผล่มาได้ไงอ่ะ
ตกใจน้ำชาตลอด
มันเดินข้ามไม่ได้อ่ะอ๋อนี่นี่ต้องเดินอ้อม
เฮ้ยดูเหมือนว่าห้องนี้จะเป็นห้องเด็กนะ
เป็นห้องเด็กพี่เอกกำลังอ้อมไป
เฮ้ยพี่เอกเดี๋ยวมันมีเบาะแส
เผื่อจะ เผื่อจะเปิดอะไรได้
นี่พี่เอกมาดูอะไรนี่
ไหนอะ
เนี่ย
คนใส่หมวกอะเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยรูปหัวใจกับเด็กสองคนน่ะเด็กหนึ่งคนแล้วก็เหมือนกับ เหมือนกับปีศาจอะ
อ๋อเขาทาลิปสติกเยอะไปเปล่า
ไม่ใช่แล้วพี่ฝนเคยดูในหนังผีจะมีเด็กคนหนึ่งที่มี
พี่
sixth sense นะเนี่ย
พี่เอกไม่เคยดูหนังผีน้ำชามาทางนี้แล้วทางนี้ อ่าน้ำชามาทางนี้เร็วอ้อมมาอ้อม
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อ้อมทางนี้อ้อมทางนี้ เออ เหมือนน้ำชาจะแหลกเราเดินไปเดี๋ยวน้ำชาก็วาร์ปตามมาเองแหละ
โอเค ทางนี้เรา
เพกมาแล้วเพกมาแล้ว
เข้ามาเร็ว
ขึ้นบันได อ้าวแล้วพี่ฝนขึ้นไปก่อนได้ไงเนี่ย
บันได มาเร็วพี่เอกเร็ว
เดินดีๆดิพี่ฝนน่ะ ห่างจอร์จมันทิ่มหน้า
เฮ้ย
อุ้ย
ไฟดับ ลงไปแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่เอกเห็นอะไร พี่เอกเห็นอะไรแดง
เฮ้ยพี่ฝนเห็นอะไรแดงๆเฮ้ยเฮ้ย
ๆอันอันนั้นอันนั้นมันอะไรอ่ะ
โอ้โอ้ เอาเปิดไฟได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก
เปิดไฟไม่ได้พี่เอกพี่เอกอยู่ไหนอะ
พี่เอกก็อยู่ข้างๆนี่แหละ
โอเคพี่ฝนพี่ฝนเห็นพี่เอกอะ
เฮ้ยมันมีขาวๆด้วย
นั่นพี่พี่เอกใช่ไหม พี่เอกใช่ไหม
พี่เอกก็ไม่รู้สิ
พี่เอกใช่เปล่า
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ย
ไม่รู้อะ
มีทั้งขาวทั้งแดงเต็มไปหมดเลยคราวนี้
พี่เอกใช่ไหม พี่เอกใช่ไหมอะ
พี่ฝน
พี่พี่ฝนโอ้นี่ไงพี่ฝนเจอพี่เอกแล้ว พี่เอกรอเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้
อ๋อ
อ๋อมันเป็น generator
ตกใจหมดเลย หืม
เปิดสวิตช์ดิ
เปิด
เปิดสวิตช์อันไหนอะ
เปิด บ้าจริง
เปิดสวิตช์อันไหนอะ
ไม่มี
เปิดได้ไหม
มีแต่ทางออก
เอาน้ำชามาแล้วโอเค
ตกใจหมดเลย
เราต้องไปเลยนะเนี่ย เดี๋ยวน้ำชาเขาจะวิ่งตามมาเอง โอเคพวกเรามีประตูเดียวเหรอ
มีไปทางนี้ได้อีกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ประตูนี้ล็อกพี่เอก
มีปะมีลิฟต์ที่ไม่ได้ใช้
เฮ้ยนี่มันลิฟต์ที่เราเข้ามาเปล่า
เนี่ยห้ามใช้ แล้วก็ห้ามใช้หมดเลย ไม่ได้แต่ว่าอันนี้มันเปิดอยู่อ่ะพี่ฝน เราจะลงทางนี้กันไหมอ่ะ
ฮะ ลงเหรอลงได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหล่น
โอ้ยพี่เอกหล่น โอ้นึกว่าตายแล้ว
โอ้ตกใจหมดเลยอะ
พัง
พังประตูแล้วเหรอ
นี่เจอเหมือนกันเลย
เจอลิฟต์ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้เปล่า
ลิฟต์ห้ามใช้
เฮ้ยนี่อะไรอะรูปอะไรอะ
แล้วก็มีรูปมีรูปอะไรด้วยอะดูดิ เอามาบังเฉย
รูปอะไรไม่รู้อะ เฮ้ยเจอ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 ทางไหน
ข้างหลัง
อืม
ไหนบอกไม่ใช้ไง
เฮ้ยแต่มันเปิดได้แค่ครึ่งเดียวอะพี่เอก เราลงไปไม่ได้
ลงไม่ได้อะ
เฮ้ยนี่มันเป็นรูปเหมือนกับรูปก่อตั้งแน่เลยอะ
มีร้านอะไรอยู่ก็ไม่รู้ตรงนี้
ชอบเหรอเอ้าไฟติดอะ
เฮ้ย
เฮ้ยประตูนี้เปิดได้พี่เอก
ประตูไหนอะ
เนี่ยทางนี้เปิดได้เร็ว
ไหน
นี่ไง เดี๋ยวก่อนเฮ้ยมีคนให้แบบชี้ทางให้เรา
ไหน
เป็นรูป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่เอกอยู่ไหน
น้ำชาโดนจับตัวไปแล้วอะ
พี่เอกอยู่ไหน
น้ำชาหายไปแล้วเหลือแต่เราสองคนตอนนี้
ทางไหนล่ะทีเนี้ย
เราลงมาจากทางนี้ ต้องไปทางนี้
ล็อก
มาพี่ฝน
โอ้โอ้ ประตูเปิดแล้ว
เฮ้ย เราออกมาแล้วนี่
ได้เอ้ยเราออกมาแล้วเฮ้ยค่อยยังชั่ว
แต่เรายังหาไม่เจอเลยอ่ะ โจน่า
เราออกมาก่อนดีกว่าไหม เราอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปตรงต้นไม้ก่อนดิ มันติดต้นไม้เราต้องอ้อมไปข้างหน้านี่ไง
มันติดต้นไม้อะ ไปไหนพี่เอกรอเดี๋ยว
นี่ไงอ้อมมาข้างหน้านี่
โอ้โหเสียงจักจั่น
ติดอ่ะ ต้องอ้อมอีก
เหมือนเหมือนเราอยู่แบบด้านหลังโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย
ตกลงเราออกมาแล้วเหรอ
เราออกมาแล้วใช่ไหมโอเคโอเคอุ้ย
เราหาโจน่าไม่เจอ
แต่ว่าเราสามารถออกมาได้เฮ้ยกระแสไฟฟ้ามันฟ้าผ่าเหรอ
แล้วน้ำชา
แล้วน้ำชาล่ะ
มีโครงกระดูก
นั่นใครอะ
โครงกระดูก โครงกระดูก ปิดไฟ
แล้วน้ำชาไปไหนอะ
เพียงว่าน้ำชาน่าจะโดนจับตัวไว้ข้างในแน่เลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  น้ำชาหรือเปล่า เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนใครเดินมา หรือเสียงหัวใจเราเต้น เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยนี่ไงพี่เอก
ไหนอะ
มันรอยเท้าอะ
ไหนรอยเท้า
รอยเท้าอะ ที่พื้นน่ะเห็นไหม เฮ้ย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 
เฮ้ย
แล้วน้ำชาไปไหน พี่ฝนพี่เอกช่วยด้วย
โหพี่ฝน รอบเนี้ย
พี่อยากทำไงอะ
เรา เราปล่อยน้องอะ ไว้ในโรงพยาบาลน่ะ
เราต้องกลับเข้าไปตามหาน้ำชานะ
โอ้มันมันน่ากลัวมากเลยนะไม่รู้น้ำชาเนี่ยออกมาได้หรือว่าโดนจับตัวไปกันแน่
พี่ฝนคิดว่าจะต้องโดนในปีศาจตัวนั้นจับไปแน่นอนเลยอะเขาบอกว่ามี to be continue อะ
โอ้ย
ครั้งต่อไปเราจะต้องตามหาน้องให้เจอฉันจะไม่ทิ้งน้องเอาไว้ในโรงพยาบาลบ้าๆนั้นเด็ดขาด เอาละเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้น่ากลัวหรือเปล่าถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ฝนและ
พี่เอกนะครับ
วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะครั้งต่อไปเราจะต้องกลับมาตามหาน้ำชาให้เจอ
รอก่อนนะน้องเดี๋ยวพี่จะกลับมาช่วย
พี่สัญญา
โอเคบ๊ายบาย